บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ติดตามความคืบหน้าในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินหมื่นให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ตั้งแต่อายุ 16 ปีถึง 59 ปี แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน เงินหมื่นเฟสวัยรุ่น เงินหมื่นในกลุ่มที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเฟสที่ 4 มาเมื่อไหร่มาอย่างไร เดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม และก็ติดการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดนครพนมค่ะคุณผู้ชมวันนี้นายกรัฐมนตรีพร้อมนะคะ ในส่วนของการตรวจราชการกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็เป็นครม.สัญจรในช่วงวันที่ 28 ถึง 29 เมษายนนี้ มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอะไรบ้าง เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ ติดตามในส่วนของการประชุมครม.สัญจรวันนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่นะคะ ที่จังหวัดนครพนมในช่วงวันที่ 28 ถึง 29 เมษายนในการตรวจราชการในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 2 นครพนม แล้วก็จังหวัดมุกดาหาร และที่สำคัญค่ะ เริ่มไปจนถึงวันที่ 28 เมษายนกำหนดการเดินทางไปที่จังหวัดสกลนคร ก็วันที่ 29 เมษายน มีการประชุมครม.สัญจรค่ะคุณผู้ชมครั้งที่ 2/2568 ณ หอประชุมอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงมหาวิทยาลัยนครพนมด้วย ซึ่งมาตรการเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนจะเป็นอย่างไร นั่นจะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมทราบอย่างแน่นอน หนึ่งในมาตรการที่หลายคนรอคอยแล้วก็ติดตามก็คือการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 2 ซึ่งก่อนหน้านี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการแถลงรายละเอียดสำหรับมติครม.ว่ายังคงเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงยังคงไทม์ไลน์เดิม ก็สอดคล้องกับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่าในส่วนของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในการแจกเงินในเฟสที่ 3 เฟส 4 แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ยืนยันเดินหน้าอย่างแน่นอน และไม่ทิ้งพี่น้องประชาชนเงินจะถึงมือพี่น้องประชาชน และในส่วนของเฟสที่ 4 ค่ะ ไม่เกินเดือนกันยายน 2568 ก็จะได้รับสิทธิ์ในการแจกเงิน ซึ่งการแจกเงินการจ่ายเงินในครั้งนี้ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และก็ในส่วนของแอปพลิเคชันของทางธนาคารในการเชื่อมในเรื่องของการจ่ายเงินและก็การใช้จ่าย แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะคะ ต้องรอติดตามประกาศอย่างเป็นทางการจากทางรัฐบาลในการเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งแต่ยืนยันว่ายังคงไทม์ไลน์เดิมมาแน่นอนไม่เกินกันยายน 2568 ค่ะ นี้นะคะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคุณอนุวัฒน์จัดให้ชัดเจนในประเด็นนี้ สรุปชัดเจนเลยค่ะ มาแน่นอนเฟส 3 เฟส 4 กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ติดตามกันเลยค่ะ
ยังดิจิตอลวอลเล็ตเงินหมื่นหรือว่าลืมไปแล้ว นายกกับรัฐมนตรีช่วยคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ยังยืนยันว่ายังจะแจกให้ต่อนะครับ เฟสที่จะได้ต่อไป 16 ถึง 20 ปี ลืมกันหรือยัง บางคนบอกลืมไปแล้ว เอางี้แล้วกัน คุณจุลพันธ์บอกว่าเฟสนี้เนี่ยนะไม่ได้ล้มเลิกนะ เฟสนี้ 1-2 สัปดาห์เนี่ยเดี๋ยวจะเสนอเข้าครม.อนุมัติก่อนนะครับ และก็คาดว่าจะแจก ภายในไตรมาสที่ 2 ก็คือไม่เกินมิถุนายน รอก่อนนะ มันอีกไกลมาก ส่วนกลุ่ม 21 ถึง 59 กลุ่มใหญ่มากนะ ก็น่าจะเสนอประมาณสักกันยายน แต่จะได้เดือนไหน อันนี้ก็ยังไม่รู้นะ แอปที่สำคัญคือแอปทางรัฐจะต้องเป็นแอปที่เช็คคือลงทะเบียนผ่านก็จริงแต่แอปทางรัฐคุณต้องเช็คก่อนว่าคุณได้ไม่ได้ซึ่งก็ยังไม่บอกว่าเช็ควันไหน และเงินนี่ก็ไม่ได้เป็นเงินสดใช่ไหมแต่มันก็จะไหลเข้าไปในแอปธนาคารหรือ wallet ที่ร่วมรายการซึ่งในแอปของธนาคารหรือ wallet ที่ร่วมรายการเนี่ยมันก็จะมีอะไรมันจะเขียนเลยว่า Digital Wallet ซึ่งตอนนี้ไม่ต้องไปหานะมันยังไม่มี ใช้จ่ายกับร้านค้าที่ร่วมรายการและร้านค้าต้องเปิด location ด้วย ส่วนตัวคุณก็ต้องเปิด location ด้วยเวลาสแกนกันไปเพราะอะไรคุณจะใช้ได้แค่ในพื้นที่อำเภอตามทะเบียนบ้านของคุณเท่านั้นจ้ะ ส่วนร้านค้ารอไปก่อนยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องของการลงทะเบียนอ่ะอัปเดตแล้วนะ Digital Wallet
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ